เรียนเนนะถ้าไม่ติวกับอาจารย์เป้อาจารย์ตูนอ่ะของหลักอ่ะมีแค่1ตัวบทจะติวไม่ติวก็ต้องซื้ออยู่แล้ว2คือข้อสอบเก่าเนทำอย่างเงี้ยให้ได้10สมัยแล้วค่อยไปหาหนังสือถามตอบ3คือตัวคำบรรยาย
ใช่
ตรงนี้แหละคือจุดแตกต่างถ้าไม่ได้ติวก็อ่านคำบรรยายเนฟังบรรยายเนแต่ถ้าติวก็อ่านชีตอาจารย์เป้อาจารย์ตูนนะฟังอาจารย์เป้อาจารย์ตูนสอน
อืม
ไม่ต้องวิ่งหาอย่างอื่นแล้ว
อืม
พอแล้ว
ค่ะ อันนี้ก็แนะนำว่าเราไปที่เนติบัณฑิตเลยค่ะ
นะ
เราก็บอกว่าเอาของภาคหนึ่งเนี่ยหนึ่งเล่ม แล้วก็ภาคสองหนึ่งเล่ม มันต้องซื้อสองเล่มนะ มีของภาคหนึ่งแล้วก็ของภาคสองภาคหนึ่งเนี่ยมันจะมีเส้นกึ่งกลางกั้นหน้าอยู่ ก็คือครึ่งหนึ่งจะเป็นของภาคหนึ่งครึ่งหนึ่งก็จะเป็นของแพ่งอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นของอาญา พอภาคสองครึ่งหนึ่งก็จะเป็นของวิแพ่งครึ่งหนึ่งก็จะเป็นของวิอาญา
ใช่ ครับ
นะคะมันก็จะมีทั้งคำถามและธงให้ด้วย
แล้ว ใช่พอแล้วนักเรียน
อืม
2อย่างเนี้ยแล้วผมให้เทคนิคการซื้อนะคือพยายามซื้อก่อนเปิดเทอมสมมุติว่าตอนเนี้ยเรากำลังรอเทอม1เปิดใช่ไหมครับ
อืม
อย่ารอเปิดเทอมแล้วซื้อมันจะหมดให้ซื้อก่อนเปิดเทอมหรือเปิดเทอมวันแรกรีบซื้อแล้วก็ภาค2รู้ตัวอยู่แล้วว่าต้องสอบณตอนเทอม1อ่ะให้ซื้อของเทอม2เลยของมันจะยังเหลือแต่พอขึ้นเทอม2ปุ๊บหรือเทอม2ผ่านไปสักเดือนนึงเพิ่งมาซื้อของมันก็จะหมดอีกอาจารย์ตูนจ
ก็หมดแล้วก็ไม่มีทำ
ดให้เขาหน่อย3อย่างว่าระหว่างติวกับไม่ติวต่างกันยังไงแล้วผมขอตีกรอบคือเท่านี้มาตรฐานที่พูดอยู่เท่านี้คือมาตรฐานที่อาจารย์เป้อาจารย์ตูนต่างคนต่างทำแล้วก็สามารถจบเนได้ภายใน1ปีทั้งคู่
อืม
หนึ่งแน่นอนครับตัวบทเอาไว้ท่องทุกวันเลขมาตราท่องใจความนะฮะแล้วก็เอาไว้จดประเด็นตัวบทเนี่ยคือเล่มใหญ่สมัยก่อนเนี่ยเขาจะบอกว่าให้มีเล่มเล็กเอาไว้ท่องเดี๋ยวนี้โลกมันดีแล้วนักเรียนมีมือถือไอ้ที่เอาไว้ท่องอ่ะเอาไว้ไปจดเวลาเรียนอ่ะนักเรียนใช้ใส่แท็บเล็ตไปก็ได้ใส่มือถือเปิดดูก็ได้ไม่ต้องซื้อเล่มเล็กแล้วสมัยนี้นักเรียนอยากท่องมาตราไหนแล้วนักเรียนเข้า Google น่ะพิมพ์อ่ะมันก็ขึ้นมาแล้วอ่ะอันที่2ก็คือข้อสอบเก่าเนทำมันนี้ให้จบก่อนแล้วค่อยไปหาถามตอบอะไรสอบทนายก็เหมือนกันสมัยผมกับอาจารย์ตูนเตรียมสอบอ่ะถ้าเราไม่ติวกับใครก็อ่านข้อสอบเก่าแล้วก็ฝึกวินิจฉัยหาความรู้เพิ่มเติมเอาฝึกเขียนเอาจากข้อสอบเก่าจริงๆก็ทำคือถ้าทำได้อย่างนี้มันก็สอบผ่านได้แต่ถ้าเกิดอยู่นักเรียนอยู่ในจุดว่าเฮ้ยดูข้อสอบเก่าแล้วปุ๊บไม่รู้หลักจับประเด็นไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้องมาเรียนเนี่ยอันที่3คือคำบรรยายเนพอแล้วนักเรียนคำบรรยายเนเนี่ยให้มี2ชุด
นี่
ชุดแรกก็คือเป็นชุดของสมัยที่แล้วเอาไว้อ่านตอนก่อนเปิดเทอมคนที่จะอยู่รอดเนี่ยไม่ใช่คนที่ไปทำอะไรใกล้ๆนะครับแต่เขาจะเตรียมพร้อมเอาไว้ตั้งแต่ก่อนจะเปิดเทอมแล้วอย่าไปนั่งคิดว่ามันคือแบบคำบรรยายเก่านักเรียนมันใช้ได้ 90% หลักเกณฑ์ของฟ้องซ้ำมันจะต่างกันไหมล่ะมันก็เหมือนกันให้หาคำบรรยายเก่าสมัยที่แล้วมานั่งอ่านล่วงหน้า
เออ
เอาหลักเกณฑ์เอาดู scope ดูเนื้อหาก่อน แล้วพอเปิดเทอมอย่าเสียดายตังค์สั่งคำบรรยายชุดใหม่ การอ่าน 2 ชุดเนี่ยมันไม่ได้แปลว่านักเรียนอ่าน 200%ไม่ใช่นะครับ การอ่านรอบที่2เนี่ยนักเรียนสามารถอ่านแบบเทียบหน้าต่อหน้าได้ ว่าตรงนี้เหมือนเดิม ตรงนี้เหมือนเดิม ตรงนี้เหมือนเดิม เหมือนกับเราอ่านเพื่อหาความแตกต่าง ว่าตรงไหนมันเปลี่ยน ถ้าตรงไหนเหมือนเดิมเรารู้แล้ว เราก็ไม่ต้องอ่านซ้ำคือเราจะดูเฉพาะตรงความแตกต่าง หรือตรงที่มันเปลี่ยนแนว หรือตรงที่เขาตัดออก ถ้าเรียนเห็นอย่างเงี้ยจะดูง่าย เฮ้ยประเด็นนี้ตัดออก แสดงว่ามันไม่ต้องดูแล้วไอ้ย่อหน้านี้มันเพิ่มเข้ามา เราจะรู้ทันทีว่าอันเนี้ยเราต้องตีกรอบเอาไว้ดูนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่ ไม่ได้ติว ส่วนอันที่ 4 ก็ฟังบรรยายนะครับ
อืม
เอาตรงๆนะ ตามจริตของแต่ละคนนะแต่ส่วนมากเขาก็จะผมว่าคนทั่วไปเขาคล้ายๆกันนะก็คือฟังคนที่ฟังเข้าใจกับฟังคนที่ชอบใบ้
จริงๆอาจารย์เล่าให้ฟังนะจริงๆคือเรื่องการฟังบรรยายเนี่ยมันแล้วแต่รสนิยมเลย ว่าใครชอบแบบไหนแล้วก็ตัวเราเองนะจุดแต่ละช่วงเวลาเนี่ยฟังคำบรรยายของผู้บรรยายคนเดิมเนี่ยความรู้สึกต่างกันนะอาจารย์เล่าให้ฟังตอนอาจารย์อยู่
เออ
ตอนนั้นเรียนเนสมัย58อาจารย์ไปฟังบรรยายอาจารย์ไพโรจน์วิชานี่อาจารย์ฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่พอจุดที่เราจบเนแล้วแล้วก็สอนมาได้3ปีกลับไปฟังค่ะตอน
ใช่คำบรรยายบางๆอ่ะ
โอ้โห ทำไมอาจารย์เทพแบบนี้อุ้ยสอนแบบลึกทะลุปุกโป่งแบบโหอาจารย์สอนดีสุดๆแล้วอาจารย์คิดว่าแล้วทำไมตอนนั้นเราถึงแบบรู้สึกว่าเราฟังไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ใช่ เฮ้ยนี่ feeling เหมือนกันโดยบังเอิญเลย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะตอนนั้นอะคือเราอะความรู้ไม่ถึงพอที่จะฟังเขารู้เรื่องเพราะว่าเขาอะเหมือนแบบอ่ะไม่ได้เขาคิดว่าทุกอย่างอะคุณรู้มาตั้งแต่ปริญญาตรีละผมสอนที่มันยากๆเลยสอนที่มัน
อืม
advance เลยแล้วก็โยงประเด็นเลยนี่
อืมอืม
อ่ะเราเลยฟังไม่รู้เรื่องแล้วแบบโหคำบรรยายบางมากเลยอะจะอ่านรู้เรื่องได้ไงตอนนั้นอะตอนที่สอบเนอ่านไม่รู้เรื่องเลยแต่พอจบเนมาอ่านโอ้โหอาจารย์เขียนกระชับคนละอย่างเลย
กลายเป็นคำบรรยายสั้น
อืม
สั้นกว่าเพื่อนเลยอาจารย์ไพโรจน์วายุภาพ
อืมมาคนละอย่าง
ในมุมกลับนะบางทีแบบโอ้คนเนี้ยซุปตาสอนดีจังพอไปนั่งฟังแล้วก็จะเฉยๆก็คือก็สอนดีใช่สอนดีสิก็มีแต่เรื่อง
อืม
basic ไม่มีอะไรพิเศษไม่มีอะไรให้คิดวิเคราะห์กฎหมายว่าไงฎีกาว่าไงก็ตรงไปตรงมาแต่ก็คือทุกท่านมีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์หมดแหละผู้บรรยายทุกท่านนะเพียงแต่ว่าแต่ละคนก็จะมีสไตล์แตกต่างกัน
อืม ใช่ อืม อืม